สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทยp.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การไล่และกำจัดศัตรูพืชที่สวนพืชผักของเรานะครับทำไมผมถึงต้องทำคลิปในการไล่และกำจัดศัตรูพืชให้ทุกท่านชมหลายคลิปครับ เพราะว่าบางบ้านหรือบางครัวเรือนนะครับ อาจจะมีวัสดุและอุปกรณ์ในการไล่และกำจัดศัตรูพืชไม่เหมือนกัน ในวันนี้นะครับ ผมจะเสนอสิ่งนี้ครับ เป็นของที่เหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรา และเราทำน้ำยาไล่และกำจัดศัตรูพืช โดยที่ไม่สิ้นเปลืองรายจ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยครับ โดยใช้เจ้าสิ่งนี้ที่เราเหลือใช้ เพราะว่าสิ่งนี้นะครับ เวลาเรารับประทานก๋วยเตี๋ยวหรือรับประทานต้มเลือดหมูส่วนมากจะมีสิ่งนี้แถมมาครับ เพราะว่าเวลาเราห่อกลับบ้าน เขาจะให้น้ำส้มถุงนี้มาครับ ในน้ำส้มนี้นะครับ จะมีกรดของส้ม และมีรสชาติที่ฉุนนะครับ แล้วในนี้นะครับยังมีพริกอีกครับ พริกนี้นะครับจะมีรสที่ร้อนแรงและกลิ่นที่ฉุนในการไล่ศัตรูพืชจำพวกมดแมลงหนอนเพลี้ยได้แน่นอนครับ ในวันนี้เราจะทำน้ำยาในการไล่ศัตรูพืช โดยเจ้าสิ่งนี้กันเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ โดยเราจะใช้น้ำเปล่าจำนวน 1.5 ลิตร หรือใครจะใช้จำนวน 1 ลิตรก็ได้ครับ ถ้าบ้านใครมีสวนเล็กๆ หรือว่าสวนพืชผักเล็กๆนะครับ ใช้แค่นี้ก็พอครับในการไล่และกำจัดศัตรูพืช เราจะใช้น้ำส้มที่เหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานี่ครับ ที่ของแถมจากเรารับประทานก๋วยเตี๋ยวหรือว่าต้มเลือดหมูนะครับ จะได้สิ่งนี้มาเราก็ตัดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำส้มนี้นะครับ เทใส่ลงไปในน้ำนี้เลยครับ ง่ายดายและสะดวกในการไล่ศัตรูพืชเลยครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ใช้แค่2สิ่งนี้นะครับ อันนี้นะครับของเหลือใช้ อันนี้น้ำเปล่า ไม่เสียรายจ่ายแม้แต่บาทเดียวในการไล่ศัตรูพืช เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเขย่าเลยครับ แล้วเราก็ได้น้ำยาไล่ศัตรูพืชไม่ว่าหนอน เพลี้ยแมลงมด กระเจิงแน่นอน และนี่เป็นน้ำยาไล่ศัตรูพืช และกำจัดศัตรูพืชที่ง่ายที่สุดเลยครับ และสะดวกในการใช้ด้วยครับ ถ้าใครมีสวนเล็กๆทำแบบนี้เลยครับ ใช้ได้แน่นอนและพอใช้ด้วยครับสำหรับน้ำยา 1.5 ลิตรนี้นะครับ ใช้ได้กับสวนเล็กๆเลยครับ ที่ผมได้กล่าวไว้ ดูครับ ถ้าใครมีสวนเล็กๆ ภายในบ้านของเรานะครับ ใช้น้ำยาแค่นี้ก็พอครับ เราปลูกพืชผักทางการเกษตรของเรา แค่นี้ก็พอกินเลยครับสำหรับสวนเล็กๆ หรือว่าครอบครัวเล็กๆนะครับ เราใช้น้ำยากำจัดศัตรูพืชและไล่ศัตรูพืช ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชเลยครับ มดแมลงเพลี้ยต่างๆ จะไม่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเราเลยครับ ในการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับ เพราะว่าศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นมดแมลงเพลี้ยต่างๆ จะออกหากินตอนเย็นถึงพลบค่ำครับ น้ำยาตัวนี้ถ้าเราใช้ไล่ศัตรูพืชและกำจัดศัตรูพืช เราจะใช้อาทิตย์ละ2 ครั้ง ระหว่างการระบาดของศัตรูพืชเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องนิไทย p.channel ได้นะครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชของเราได้ทุกชนิดเลยครับ ในการใช้ของใช้ภายในครัวเรือนของเราที่เหลือใช้แล้วนะครับ เราจะนำมาใช้ไล่ศัตรูพืชโดยที่ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ฉีดพ่นไปได้ตลอดเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิชัย p.channel ครับผม ในการใช้ของใช้ภายในครัวเรือนของเรา ในการไล่ศัตรูพืช ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชของเราเลยครับ